ทุกคนเรามีแมปเยอะเลย แล้วเราจะมาเล่นให้ครบทั้งหมดนี่ แต่บางอันไม่ได้เล่นนะ อันนี้ไม่เล่นนะหัวมันเป็นจุดพัดใจพัดก่อน ขอไปดูก่อนไอ้นี่เขาบอกว่าถ้าอยู่ครบกี่ครั้ง เอฟ สี่ หรือ โอ้ไม่มา โกหกไม่ได้โกหกหรอกดีคือ คือแต่เราเขาเข้าไปคงไม่ไม่ครบนาทีอะ เอาแบบหยอดยอดยอ ขอไปชี้ ทุกคน ทุกคนอ่ะจะได้เห็นตัวละครเราสกินสักที มาดูกันนะสามสองหนึ่ง เอามาดูตรงนี้ นี่ ออกไปก่อน นี่คือ เราอะมาเรือตกที่นี่ นี่เห็นหน้าตาเราไหมเราซื้อชุดสไปเดอร์แมนมาพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน เข้าแคนกัน ซื้อซื้อซื้อไม่ ตอกตอก เฮ้ยอยากตอกเลยพวกขิงอ่ะ พวกกาย บางคนอาจจะดีรู้ไหมแม่ ฟ้าไม่เชื่อไอคนที่มันดีๆในเกมหรอก คนสวยในเกมเพราะอะไรรู้ไหมคนสวยในเกมจะเป็นหัวโจกที่อะไรรู้ไหม แต่ที่ในชีวิตจริงไง ไม่สวย ก็ขี้เหร่ เลยฟ้าไม่ค่อยมั่นใจ แกไอคนนี้ว่ามันมิจฉาชีพเอ้ยอันนี้มันมิจฉาชีพเหรอ ไอคนโจรน่ะมันชอบเล่นบุคเฮเว่น เหมือนพี่กุลน่ะเขาชอบเล่นบุคเฮเว่น มา ตรวจสอบก่อน หวังว่าจะได้ เฮ้ยไม่ตามมา โอหมดตีมนะถ้าตีมคิดมากมันจะมีลูกอมให้เก็บกับมัง มันจบแล้วเพราะอะไรรู้ไหม มันอัปเดตมาเหรอ ตอนที่เราจะจะเจอกระดอใช่ไหมมันต้องมีลูกกระตา แต่เราเคยไปเจอเราแบบยังไม่มีลูกกระตา แล้วถ้าปิด ออกมาจากตู้ หรือมันจะมีอะไร อุ้ยรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลย เป็นสัตว์ประหลาด มึนมึนมึน อ่ะมึนมึน เฮ้ย อุ้ยทำไมไม่เช็คอากรอ่ะเผื่อไม่เทียนเผื่อมี อุ้ย แต่แปลกมากอ่ะ แต่ว่าอันนี้คือห้อง โอ้ยนี่มันห้องเล่นอ่ะไม่มีห้องจริงหรอ ห้องจริงอยู่ในห้องเล่น ก็ออกสิ
กำลังวิ่งไปไหนกันอะหาอะไร
วิ่งเปิดประตู
เปิดประตูเพื่อ
เอา map door ไง map map hide and seek อะ map map ประ แล้วประเด็นนะ
คือต้องไปทำภารกิจอะไรอะหาอะไร
สัตว์ประหลาดมา
คืออะไรอะน่ากลัวจัง
สัตว์ประหลาดเนี่ย
เหรอ
เราต้องไปเจอสัตว์ประหลาดตัว ให้ได้ ไอตัวนี้ไงตัวที่ไฟเป่าเป่ามัน ไม่เป็นไรสกินเดียว ไม่สกินแล้ว
จอภาพมัน มืดอะป่า
ต่อภาพเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่า
มันมืดเหรอ จัดให้ไม่มืด เฮ้ย มันตึ๊ดอะไร มืดมืดไหม มันก็ปกติไม่ใช่เหรอ
ห้านาทีแล้วพอแล้วนะ
พอยัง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 
พอแล้ว
จนกว่าจะเจอดออ่ะจนกว่าฟ้าจะตาย อ๋อไม่ใช่สิบเก้า
แล้วแล้วใจตายตอนไหนอะตอนเจอสัตว์ประหลาดเหรอ
ตอนเจอดอมันต้องเป็นแอนยี่สิบ ตรงนี้ดีเป็นสิบเก้า นี่ พบหาไม่เจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามสาม
อ้าย
มันจะดังที่ตรงเนี้ย
อะไร
ไอ้ซีกมามันมาดังเลย
อืม
อย่าไปมองมัน นิ่งโว้ย หลับตาโว้ยอย่าไปมองมันนะโว้ย ไม่งั้น ถ้าคุณไม่อยากมันเปิดไฟแช็กหรือมันเปิดไฟฉาย ไหนเอาไฟแช็ก เปิดประตู อุ้ยต้องมีของดี อ้าว นี่เพื่อนแย่งของดีเราโกรธไปแล้ว
ป้าแบตกับฟ้าก็จะหมดแล้วน่ะ
ไม่เป็นไร อู้ฟาได้ยา มันได้ยา ไม่เอาฟ้าไม่กดเพื่อนหรอกหัวยาฟ้าเอาไว้ไม่ได้ใช้หรอก คิดว่าคุ้มไหมกระปุกยาหนึ่งร้อยบาทแล้วมีแค่สามลูกอม แล้วทำได้แค่ทำให้วิ่งเร็ว ไอชีชีชีมันมาอีกแล้ว เราไม่อยากเจอไอชี ไอชี ว่าแค่ทำให้ดูนะ ไอ
อ๋อถ้ามันมาเราต้องเข้าไปแอบในตู้ใช่ไหม
ว้า ใช่เรากดยกเว้นดอกลัวอะไรรู้ไหม
อืม
ดออ่ะเราต้องวิ่งหนีตื้อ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 ในในสามสิบยี่สิบ กระพริบเอว
เราเข้าตู้นี่เพื่ออะไรอะที่เข้าเข้ากันเนี่ยหาอะไรอะ
แอบ
แอบ มันเป็นเงาสะท้อนเราในเนี้ยโทรทัศน์หรือเปล่า
ตอนนี้มันมืดสมควรนะ ตัวมันมืด ตรงนี้ได้ไหม โอเคได้ เอาชนแก้วว้าบ กินเบียร์ซะหน่อย
พอแล้วนะขี้เกียจถือแล้วอะ
ชื่อ อืมโนโน ให้มันถึงดอก่อนสิ
อีกนานไหมล่ะ
ไม่นาน ใกล้แล้วอ่ะแม่ใกล้จะถึงดอ ฟ้าดูมาแล้วนะ อีกนิดนึงกลัวอะไรรู้ไหม
อืม
ประตูที่สามสิบอะยังมียังไง ที่มันเลขสามมันจะต้องมีอยู่แล้วฟ้าคิดอย่างนั้นนะ ไม่มีถึงเลขสี่ก่อนไม่มีถึงเลขสี่เราก็จะมี ฟ้าขึ้นไปรอคนดีกว่า ให้ปล่อยให้มันหมาไป เอ้า สามสิบเอ็ดเปิด เอาที่บอกแล้วเราวนอ่ะ ไอตัวที่สามสิ
วิ่งตามเขาไปดิ มาวิ่งตามเพื่อนไปเลย เอาไปไหนอ่ะ
วิ่งตามไปอยู่ไปกดสวิตช์ อันนั้นมันล็อก มันล็อกอยู่ ไปกดสวิตช์เพื่อเปิดใจเพราะไอ้ไอ้แบบเนี้ยมันกั้นอยู่พอเราเปิดปุ๊บใช่ไหมประตูมันก็จะเปิดมันมีประ เพื่อนไปได้ยังไงอ๋อมันท่อ
ก็เมื่อกี้บอกว่าให้ตามเพื่อนไป
เพื่อนนะ เพื่อนเราอาจจะ โกหกเราอะ ไม่โอ้ย เอา จะไม่บอกว่าสับแล้ว เมื่อกี้ใครสับอะอย่าบอกนะ
เพื่อนป่ะ
ไม่ใช่เพื่อนหรอก วันนี้เจอใครหลอกมาสั่งเอ้ยไม่ใช่หรอก เอามันสะกดเหรอ เนี่ย อูไม่คุ้มอ่ะ อุ้ยฟาด
สิบนาทีแล้วนะเนี่ยยังไม่เจออีกเหรอ
ยังไม่เจอ ใจเย็นๆหน่อยได้ไหม ใกล้จะเจอมากๆ อุ้ย
โหมาแล้วอะไรอ่ะ
ตาย
ตายแล้วเหรอโดนปีศาจกินแล้วเหรอ
แค่ดูนะ
เออ โอเคจบสักที
ตายบัดจอ
อ่า
ปิดคลิป
โอเค จบนอนได้เอา iPad ไปชาร์จ
ขอไปฉี่แป๊บ